สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Trick or Creep Story รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเคสคดีอาชญากรรม เรื่องเล่าสยองขวัญ และเรื่องราวแปลกๆที่น่าสนใจจนต้องนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้ง
สวัสดีครับ ผมอาถานครับ
สวัสดีครับผมธันวาครับ
สวัสดีครับผมซีนครับ
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Trick or Creep Story จากช่อง Trick or Creep Channel อีกแล้วนะครับแล้วก็ต้องเน้นย้ำกันเสมอครับว่ารายการของเราเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภท
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับ
อืม
อืม
เคสต่างๆที่เรานำมาเนี่ยเรานำมาเพื่อเป็นวิทยาทานและอุทาหรณ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่ามันเคยเกิดขึ้นจริง
ครับ
เพื่อจะนำบทเรียนนี้ไปปรับใช้หรือป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ และส่วนเรื่องเล่าสยองขวัญต่างๆที่เราจะนำมาในช่วงที่สองของรายการเนี่ยนำมาเพื่อปรับมูดนำมาเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ
ครับ
และส่วนน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับมาชมรายการของเราเนอะก็อยากให้ชวนพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองครับมาชมรายการของเราด้วย
อืม
จะได้แนะนำว่าเนื้อหาตรงไหนสมควรตรงไหนไม่สมควรนะครับ เพราะเนื้อหาของรายการเราเนี่ยค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่ต้องให้คำแนะนำเป็นอย่าง
ครับ
อืม
ยิ่งนะครับ
ครับแล้วก็ถ้าอยากจะให้กำลังใจพวกเรานะครับอยากจะให้ค่าขนมพวกเราหรือแบบว่าอยากจะเลี้ยงกาแฟพวกเราเนาะก็สามารถทำได้ผ่านทางฟีเจอร์
ครับ
Super Thanks ได้เลยครับหรืออีกวิธีหนึ่งครับเพียงแค่กดไลค์คลิปของพวกเราในทุกๆคลิปก็เพียงพอมากแล้วครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกด
ครับ ครับ
subscribe channel ของพวกเราเอาไว้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราลงในทุกสัปดาห์นั่นเองครับเพราะว่าถ้า
ใช่ครับ
ครับ
บางคนเนี่ยไม่เห็นเราเด้งขึ้นหน้าฟีดเนาะโดยอัลกอริทึมต่างๆของ YouTube เนี่ยอย่างน้อยมันก็ขึ้นแจ้งเตือนให้ได้ทราบว่าพวกเราเนี่ยลงคลิปใหม่แล้วนะครับก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองครับแล้วก็เราทั้งสามคนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับคอยติดตามพวกเรามาโดยตลอดคอย
อืม ใช่ อืม ครับ
support พวกเรานะครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มาเข้าเรื่องราวของผมในสัปดาห์นี้เลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในสัปดาห์นี้ครับ มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ไม่พร้อมที่จะฟังในสัปดาห์นี้สามารถข้ามเรื่องราวของผมไปฟังในเรื่องราวของถัดมาได้ แล้วสำหรับใครที่พร้อมที่จะฟังนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย เรื่องราวนี้ครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปฟังเกี่ยวกับคดีที่ไม่เพียงแต่แค่มันโหดร้ายครับ แต่มันยังเต็มไปด้วยแรงจูงใจ
ครับ
และความจริงที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องตกใจด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องราวของตระกูลติงครับ ในประเทศอังกฤษ ซึ่งพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์นี้ครับ คือเมืองนอร์ทแฮมป์ตัน เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคอีสต์มิดแลนด์ของสหราชอาณาจักร และเป็นศูนย์กลางของเมืองใหญ่ๆครับ ได้แก่ลอนดอน เบอร์มิงแฮม ออกฟอร์ด และแคมบริดจ์นะครับ
อืม
เป็นเมืองที่มีแต่ความสงบครับ แต่มันก็ไม่น่าเบื่อ สถาปัตยกรรมภายในเมืองเนี่ยมีความผสมผสานความเก่าแก่และสมัยใหม่ไว้อย่างลงตัวครับ สะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์และความเจริญของเมือง ซึ่งเมืองนอร์ทแฮมป์ตันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีความเจริญเติบโตรวดเร็วเมืองหนึ่งใน ยู เค ครับ และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่จะพูดถึงไม่ได้เลยครับในเมืองนอร์ทแฮมป์ตันเนี่ยก็คือคฤหาสน์อัลโทรปเฮาส์คฤหาสน์ที่เป็นบ้านของบรรพบุรุษของเจ้าหญิงไดอาน่านะครับที่จะมีห้องสมุดที่สวยงามในห้องจะถูกประดับตกแต่งอย่างหรูหราครับ และอีกที่หนึ่งที่คนเขาพูดถึงครับคือ Market Square ที่นอร์ทแฮมป์ตันนะครับเป็นหนึ่งในตลาดที่ดำเนินกิจการมายาวนานที่สุดในสหราชอาณาจักรครับมีร้านค้า สี่สิบสอง ร้านจำหน่ายสินค้ามากมายเช่นผลไม้ผักเนื้อสัตว์ชีสไข่อะไรต่างๆครับรวมถึงอาหารปรุงสดใหม่เช่นปลามันฝรั่งทอดพายนะครับแล้วก็มีแผงเสื้อผ้าขายเครื่องเพชรอัญมณีจักรยานขายของสะสมอีกต่างๆมากมายเลยซึ่งตลาดนี้ครับจะเริ่มเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ทุกสัปดาห์โดยจะมีกิจกรรมตลอดทั้งปีเลยอันนี้คือสถานที่สำคัญที่จะพูดถึงในเมืองนอร์ทแฮมป์ตันนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งกลับมาที่เรื่องราวของเรา เรื่องราวของผมครับมันเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งวันนี้ครับเป็นวันที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยต่างจับตามอง ซึ่งในประเทศอังกฤษครับเป็นพระราชพิธีอภิเษกสมรสครับซึ่งในตอนนั้นนะย้อนกลับไปในช่วง สองพันสิบเอ็ด ซึ่งทั้งเมืองมันจะเต็มไปด้วยความสุขการ celebrate เสียงดนตรีการเฉลิมฉลองครับได้ไม่หมดเลยเขาบอกว่าบางบริษัทหรือบางพื้นที่ครับก็จะมีการหยุดงานด้วย ในขณะที่คนส่วนใหญ่ครับอยู่หน้าจอทีวีเพื่อชมพิธีที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่ในบ้านหลังหนึ่งครับในเมืองนอร์ทแฮมป์ตันประเทศอังกฤษเนี่ยกลับเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งเขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนวันนี้ครับมันคือวันที่เกิดเหตุผมจะพาทุกคนเนี่ยไปที่บ้านหลังนั้นครับในเมืองนอร์ทแฮมป์ตันซึ่งบ้านหลังเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของค่ายทหารซิมสันของกองพลไพโอเนียที่ได้รับการพัฒนาใหม่ครับในวูดตันซึ่งเป็นชานเมืองสมัยใหม่ของนอร์ทแฮมป์ตันห่างจากใจกลางเมืองเนี่ยไปทางใต้เพียงสองไมล์หรือ สามจุดสอง กิโลเมตรครับ ซึ่งบ้านหลังเนี้ยเป็นของครอบครัวติงครอบครัวนี้ครับประกอบไปด้วยศาสตราจารย์จี้เฟิงหรือเจฟติงครับผมเรียกสั้นเป็นคุณเจฟแล้วกันวัยสี่สิบหกปีครับและภรรยาของเขาชื่อว่าเฮเลนวัยสี่สิบเจ็ดปี ลูกสาวอีกสองคนครับซิงอายุสิบแปดปีและอลิสอายุสิบสองปีครับเด็กทั้งสองคนครับเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถด้วยซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะโตขึ้นไปเป็นหมอครับ ครอบครัวติงครับเป็นครอบครัวชาวจีนที่ย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ พวกเขาเป็นที่รักของเพื่อนบ้านและเป็นเสาหลักของชุมชนชาวจีนในนอร์ทแฮมป์ตันครับ ซึ่งในเช้าวันนั้นครับทุกคนในครอบครัวติงเนี่ยอยู่บ้านกันอย่างพร้อมหน้าไม่มีใครรู้เลยว่านี่จะเป็นเช้าที่พวกเขาเนี่ย จะไม่มีวันได้ตื่นขึ้นมาอีกครับ หลังจากนั้นสองวันครับทุกคน วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันสิบเอ็ดครับ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านของครอบครัวติงเนี่ยให้ไปตรวจสอบที่บ้านของครอบครัวนี้หน่อย
ครับ
เจ้าหน้าที่ครับพอเข้าไปที่บ้านของครอบครัวเนี่ยปรากฏว่าครับ พวกเขาต้องเห็นภาพที่มัน น่าเศร้ามากๆอยู่ตรงหน้าครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนครับ พบว่าครอบครัวติงเนี่ยถูกฆาตกรรมในบ้านของพวกเขาเองครับ และทุกคนเนี่ย ถูกแทงกว่าหลายครั้งครับด้วยมีด ซึ่งผู้ก่อเหตุที่มาทำแบบเนี้ยน่าจะเตรียมการมาอย่างดีครับ
อืม
การสันนิษฐานครับทางเจ้าที่บอกว่า คุณพ่อที่ชื่อว่าเจฟครับ ถูกแทงที่ร่างกายถึง ยี่สิบสาม ครั้งครับ เฮเลนตัวภรรยาครับ ถูกแทงที่ร่างกาย สิบสาม ครั้งครับ ซิงลูกสาวคนโต
อืม
ถูกแทงกว่า สิบเอ็ด ครั้งครับ และอลิส ลูกสาวคนเล็ก ถูกแทงกว่า สี่ ครั้งครับ พอทางเจ้าที่ตรวจสอบในสถานที่เกิดเหตุ และร่างกายของเหยื่อครับ พวกเขาก็สันนิษฐานว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ จากร่องรอยในที่เกิดเหตุครับ ดูเหมือนว่าการสังหารเนี่ย มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ และโหดร้ายมากครับ
อืม
และมันไม่มีสัญญาณการต่อสู้เลยนะ
ครับ
และที่สำคัญครับทุกคน
อืมอืม
ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะบ้านเลย แล้วใครกันล่ะ ที่จะสามารถก่อเหตุ
เออ
สะเทือนขวัญแบบนี้ได้ครับ ซึ่งถ้าเป็นโจรบุกเข้ามาในบ้านมันต้องมีการงัดแงะหรือมีการต่อสู้เนาะ แต่นี่มันไม่มีการงัดแงะ
อืมอืมใช่
ไม่มีการต่อสู้เลยครับ
อืมอืม
แล้วใครกันล่ะที่มาทำแบบนี้ล่ะ จากนั้นครับ พอทางเจ้าที่ก็ไปสืบสวนนะว่าครอบครัวเนี้ย มีเรื่องบาดหมางกับใครหรือเปล่า มีเรื่องอะไรที่มันจะไม่ชอบคอกับใครไหม ปรากฏว่าครับ พวกเขาไปเจอกับผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง คนนี้เขาชื่อว่าอันเซียงตู่ครับ หรืออันเซียงดู ผมไม่แน่ใจว่าเรียกยังไงนะครับ เป็นชายวัย ห้าสิบสี่ ปีครับ เขาเคยเป็นเพื่อนสนิทของครอบครัวติง แต่ไม่นานหลังจากนั้นครับ มิตรภาพของครอบครัวติงกับอันเนี่ย ก็กลายเป็นความบาดหมางครับ
ครับ
อันเซียงเนี่ยนะครับ เป็นนักธุรกิจที่เคยเปิดร้านขายสมุนไพรจีนครับ ร่วมกับตระกูลติงเนี่ยแหละ ในเมืองเบอร์มิงแฮมครับ
อืมอืม
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ตัวอันเซียงและภรรยาเนี่ย ได้มีข้อพิพาทการกฎหมายครับ กับตระกูลติง เป็นเวลานานถึง
อืม
สิบ ปีเลยครับ หลังจากที่หุ้นส่วนของพวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะถอนตัวไป ตัวของอันเซียงครับ เขาต้องเผชิญกับค่าเสียหายทางกฎหมาย ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ปอนด์ ผมคิดเป็นเงินไทยปัจจุบันนะครับ อยู่ประมาณ สามล้านแปดแสน บาท หลังจากที่แพ้คดีอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายครับ ที่ต่อสู้กับตระกูลติง และในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันสิบเอ็ด เมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
ตัวของอันเซียงครับ ได้รับคำสั่งศาลห้ามไม่ให้เขาขายทรัพย์สินของเขาครับ เพื่อจ่ายค่าปรับและอะไรต่างๆ ซึ่งทางเจ้าที่เนี่ยพอรู้เหตุการณ์แบบนี้เนาะ ว่านายอันเซียงคนเนี้ยมีข้อพิพาทครับกับครอบครัวติง แล้วเป็นเวลานานเกือบสิบ
อืมอืม
ปีเลย มีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆครับ
อืม
เจ้าที่เลยคิดว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่า
ครับ
มันก็อาจจะนำไปสู่การฆาตกรรมได้นะแต่มันต้องฆาตกรรมถึงขนาดฆ่าล้างครัวแบบนี้เลยเหรอ ซึ่งทางเจ้าที่ครับก็ไปสืบ ปรากฏว่ามันมีข้อมูลครับบอกว่าตัวของอันเซียงเนี่ยมีการขโมยรถครับของครอบครัวติงขับออกไปครับในเวลาประมาณ สามทุ่มสี่สิบสามนาทีของเย็นวันนั้นเลยเขาขับขึ้นไปบนทางด่วนครับแล้วก็พยายามที่จะโทรหาอดีตหุ้นส่วนคนหนึ่งแต่ก็ไม่มีการรับสายครับ จากนั้นเขาขับจากเมืองนอร์ทแฮมป์ตันเนี่ยไปที่ลอนดอนครับพอขับเข้าไปในลอนดอนเนี่ยตัวของนายอันเซียงเนี่ยก็เอารถคันนี้ไปทิ้งเอาไว้ที่เซนต์จอห์นวูดซึ่งจอดอยู่ที่นั่นครับเป็นเวลาสิบเอ็ดวัน แล้วก็ได้รับใบสั่งจอดรถผิดกฎหมายครับถึงเก้าใบ แต่ไม่รู้เขาเอารถคันนี้ไปทำไมตรงนี้ครับมันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากๆในวันที่สามสิบเมษายนปีสองพันสิบเอ็ดครับก็คือหลังจากเกิดเหตุไปวันหนึ่งเนาะนายอันเซียงครับมีการซื้อตั๋วรถซึ่งเป็นตั๋วรถเที่ยวเดียวครับไปที่ปารีสโดยใช้พาสปอร์ตเขาเนี่ยในการซื้อครับแต่ไม่มีการแจ้งบอกภรรยาของตัวเองนะครับซึ่งนายอันเซียนเนี่ยอยู่ดีก็หายตัวไปเลยซึ่งภรรยาของเขาครับก็ไม่รู้ว่าเขาหายตัวไปไหนก็เลยมีการแจ้งความครับว่าเขาเนี่ยหายตัวไป ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับในช่วงเช้าตรู่ทางเจ้าที่ตำรวจครับก็ไปที่บ้านของตระกูลติงเพื่อไปตามหานายอันเซียงแต่พอไปเคาะที่บ้านครับก็ไม่มีใครมาเปิดประตูซึ่งทางเจ้าที่ไม่รู้นะครับว่าในบ้านเนี่ยมันเกิดเหตุอะไรขึ้น และในช่วงบ่ายของวันนั้นครับ ทางเพื่อนบ้านก็มีการแจ้งทางเจ้าที่ตำรวจให้ไปตรวจสอบที่บ้านของตระกูลติง แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ผมเล่าไปทั้งหมดนี้แหละครับในการไปพบร่างของเหยื่อทั้งสี่ร่างดู จากนั้นครับนายอันเซียงเนี่ยก็หายตัวไปเลยครับทุกคนหายตัวไปอย่างกลีบเมฆเลย ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานเลยว่าเขานี่แหละน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีนี้เลยครับ เพราะหลังจากเกิดเหตุไปเพียงแค่วันเดียวเขามีการซื้อตั๋วแล้วเดินทางไปที่ปารีสเลยแล้วไม่บอกภรรยาด้วยนะ แล้วที่สำคัญคือรถของครอบครัวติงครับเขาก็เอาไปขับไปจอดที่ลอนดอนอีกมันแปลกไปหมดเลยครับ จากนั้นครับทางเจ้าที่ก็รีบไปตามหาด้วยมีการส่งข้อมูลไปตามประเทศต่างๆครับว่ามันมีคนคนนี้ไหมที่ชื่อว่าอันเซียงตู่เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนอันเซียงตู่เนี่ยปรากฏว่าครับทางเจ้าที่ไปได้เบาะแสเบาะแสหนึ่งมาว่านายอันเซียงเนี่ยครับเขาหนีไปที่ประเทศโมร็อกโกครับแล้วเวลานั้นครับมันข้ามไปถึงอีกหนึ่งปีเลยครับทุกคน ไปในช่วงกลางปีของปี
อื้อฮือ
สองพันสิบสอง ทางเจ้าที่ตำรวจของนอร์ทแฮมป์ตันเชียร์ครับมีการประกาศว่าพวกเขาเนี่ยเชื่อว่านายอันเซียงตู่คนนี้ครับน่าจะอยู่ที่ประเทศโมร็อกโกจริงๆมีการตีพิมพ์รูปถ่ายของเขาครับไปยังหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่ประเทศโมร็อกโกนะ และคนงานก่อสร้างครับดันจำหน้าเขาได้มีชายคนหนึ่งครับพบว่านายอันเซียงเนี่ยอาศัยอยู่ในแฟลตครับที่สร้างยังไม่เสร็จโดยเขาเนี่ยนอนอยู่บนเตียงครับและกำลังปรุงอาหารอยู่บนเตาแก๊สขนาดเล็กครับแล้วก็มีการแจ้งว่าเนี่ยตามรายงานตรงหนังสือพิมพ์เนี่ยชายคนนี้ตรงไหมเอาไปให้กับทางเจ้าที่ตำรวจของโมร็อกโกดูนะปรากฏว่ามันตรงเลยครับมันคือนายอันเซียงจริงๆแล้วเขาเนี่ยก็ถูกจับกุมในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีสองพันสิบสองครับ
อืม
มันคือช่วงเวลาหนึ่งปีกว่าๆเลยครับทุกคน
ด้วยการที่นายอันเซียงดูคนเนี้ยนะครับหรืออันเซียงดูคนเนี้ยเป็นคนที่แบบเอเชียเนาะอาจจะเลยแล้วก็ไปอยู่ในแฟลตร้างหรือแฟลตที่กำลังก่อสร้างอยู่มันเลยดูแปลกตามากพอนะที่จะทำให้เป็นจุดสังเกตว่าเอ้ยคนนี้มันแปลกๆอ่ะ
ใช่
เออ
อืมเจ้าที่ตำรวจครับก็เลยเดินทางไปที่กรุงมาดริดของประเทศสเปนแล้วก็เชื่อว่าจะสามารถสืบสวนเขาได้ที่ประเทศนี้
ครับ
และจากนั้นครับทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้ยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการครับต่อกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาที่อังกฤษ แม้ว่ามันยังไม่มีข้อตกลงอย่างเป็นทางการนะครับระหว่างโมร็อกโกและก็อังกฤษแต่ครับเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมปีสองพันสิบสองครับมันก็มีการได้รับการยืนยันว่ามันตรงใช่ไหมกับนายอันเซียงที่ทางอังกฤษเนี่ยตามหาปรากฏว่ามันตรงกันจริงๆครับผู้ที่ถูกจับกุมเนี่ยก็คือนายอันเซียงดูและอันเซียงตู่คนนี้
อืม ครับ
และในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมปีสองพันสิบสองครับอีกเก้าวันก็มีการจับกุมหญิงวัยห้าสิบสี่ปีครับจากเมืองโคเวนทีและหญิงวัยสามสิบเก้าปีจากเมืองกลอสเตอร์หญิงวัยยี่สิบสองปีจากเมืองเซาท์เอนด์และชายวัยยี่สิบห้าปีครับจากกรุงลอนดอน
อืม
ทั้งสี่คนนี้ครับไม่มีการเปิดเผยชื่อแต่มีการถูกจับกุมครับเพราะทุกคนเนี่ยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการร่วมมือกัน เพื่อช่วยเหลือนายอันเซียงคนนี้ครับให้การหลบหนี แต่สุดท้ายครับพอนำมาสืบสวนอะไรต่างๆนานาครับก็ถูกประกันตัวออกไปแล้วก็จะถูกนัดกลับมาขึ้นศาลอีกทีหนึ่งนะครับ กลับมาที่ตัวของนายอันเซียงบ้าง เรื่องราวจริงๆของเรื่องนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆล่ะอันนี้คือสิ่งที่ทางเจ้าที่สรุปมานะครับว่าจริงๆแล้วในวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
อืม อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เหตุการณ์ครับมันเริ่มต้นในช่วงเช้าเวลา สิบโมงสี่สิบสี่นาทีครับ นายอันเซียงเนี่ย ขึ้นรถไฟครับจากเมืองโคเวนทีไปที่เบอร์มิงแฮม โดยเขาเนี่ย พกมีดและก็พาสปอร์ตไปด้วยนะครับหลังจากนั้นครับเขาก็ฝากจดหมายลาครอบครัวเอาไว้ที่บ้านซึ่งจดหมายลาตรงนี้ครับผมไม่รู้ว่ามันมีการถึงครอบครัวหรือเปล่านะ หรือว่ามันถึงที่หลังอาจจะเอาไปใส่ในตู้จดหมายหรือเปล่าเลยทำให้ภรรยาเขาไม่รู้เลยมีการไปแจ้งความคนหายทีหลังเนาะ หลังจากนั้นครับนายอันเซียงเนี่ยก็ขึ้นรถไฟอีกขบวนหนึ่งครับจากเบอร์มิงแฮมไปที่นอร์ทแฮมตัน รถไฟมาถึงที่นอร์ทแฮมตันครับมาถึงที่ใจกลางเมือง เขาก็เดินทางด้วยรถบัสครับ เข้าไปถึงที่บ้านของครอบครัวติง ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงสามสิบห้านาที ซึ่งหลังจากนี้ครับ เหตุการณ์มันก็เริ่มต้นขึ้น นายอันเซียงครับเข้าไปในบ้านของครอบครัวติง เข้าไปในห้องครัวครับไปเจอคุณพ่อที่ชื่อว่าเจฟและคุณแม่ที่ชื่อว่าเฮเลน นายติงครับบุกเข้าไปแทงที่ตัวของเจฟยี่สิบสามครั้งครับและแทงที่ตัวของเฮเลนสิบสามครั้ง หลังจากนั้นครับทั้งคู่เสียชีวิตในห้องครัวนะ นายอันเซียงครับก็เดินขึ้นไปที่ชั้นบนของบ้านเพื่อไปพบกับเด็กสาวสองคนก็คือซิงและก็อลิสที่อยู่ในห้องนอนครับ นายอันเซียงก็บุกเข้าไปทำร้ายทั้งคู่ครับไปแทงซิงลูกสาวคนโตเนี่ยกว่าสิบเอ็ดครั้งและอลิสอีกสี่ครั้งครับ ซึ่งเวลาระหว่างเกิดเหตุตรงเนี้ยมันเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ไม่มีการแน่ชัดว่าเขามีการพูดคุยกับครอบครัวติงหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับแต่มันเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงเลยตรงนั้นครับมันมีการโทรแจ้งทางเก้าเก้าเก้าซึ่งเป็นสายด่วนเนาะจากเบอร์โทรศัพท์มือถือครับของอลิส แต่ตรงนี้ครับทางตำรวจนอร์ทแฮมป์ตันเชียร์เนี่ยมีการจัดการสายดังกล่าวแบบอาจจะผิดพลาดครับในบางข้อมูล มีการบอกว่าทางสถานีตำรวจเนี่ยมีการส่งทางเจ้าที่ไป แต่ไปยังที่อยู่อื่นครับไม่ตรงกับเบอร์สายเนี่ยมันก็เลยมีการผิดพลาดครับ แล้วก็ไม่มีการสืบต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
กลับมาที่นายอันเซียงต่อ นายอันเซียงครับ เขาก็ออกจากบ้านนี้แล้วก็ขโมยรถของครอบครัวติงเนี่ยออกไปในช่วงเวลา สามทุ่มสี่สิบสามนาทีของเย็นวันนั้นครับจากนั้นครับเขาก็ขับรถขึ้นทางด่วนไป ซึ่งเขาเนี่ยไปซื้อแผนที่ของนอร์ทแฮมป์ตันเชียร์ แล้วก็พยายามจะโทรหาอดีตหุ้นส่วนคนหนึ่งครับที่อาศัยอยู่ในเขตแถวนั้น แต่คนนั้นน่ะเขาไม่อยู่บ้านครับและไม่มีการรับสาย จากนั้นครับนายอันเซียงก็ขับรถเข้าไปในลอนดอน ขณะที่เขาขับรถเข้าไปในลอนดอนเนี่ยกล้องตรวจจับป้ายทะเบียนอัตโนมัติครับมันไม่สามารถตรวจจับรถได้ในขณะนั้นน่ะ เลยไม่รู้ว่ารถเนี้ยมันเป็นรถของครอบครัวติง เขาเลยไปทิ้งรถคันนี้ครับไว้ที่เซนต์จอห์นวูดซึ่งจอดรถอยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นเวลากว่าสิบเอ็ดวันและมีการได้รับใบสั่งจอดรถผิดกฎหมายเนี่ยเกือบเก้าใบอันนี้คือในเวลาของวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะ วันต่อมาครับสามสิบเมษายน นายอันเซียงครับได้มีการซื้อตั๋วรถโดยสารเที่ยวเดียวครับไปที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยใช้พาสปอร์ตของตัวเอง และหลังจากนั้นครับภรรยาของนายอันเซียงที่ไม่รู้ว่านายอันเซียงไปไหนเนี่ยมีการแจ้งความคนหายหลังจากนั้นนะครับ ซึ่งก็มีการไปตรวจสอบที่บ้านของครอบครัวติงเนาะในวันที่หนึ่งพฤษภาคมในช่วงเช้าแต่ก็ไม่มีการตอบรับจากบ้านหลังนี้และในช่วงบ่ายก็มีเพื่อนบ้านของครอบครัวติงครับมีการแจ้งทางเจ้าที่ตำรวจให้ไปตรวจสอบในบ้านแล้วก็ไปพบร่างของเหยื่อในวันนั้นนั่นเองหลังจากนั้นครับกลับไปที่นายอันเซียงอีกครั้งหนึ่งนายอันเซียงครับเขาก็เดินทางผ่านฝรั่งเศสครับไปที่ประเทศสเปนแล้วก็โดยสารเรือข้ามฟากครับไปยังแทนเจียในประเทศโมร็อกโกครับเขาเดินทางต่อไปที่อุชดาใกล้ชายแดนอัลจีเรีย ซึ่งเขาเนี่ยถูกจับกุมในข้อหาผู้อพยพเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายครับแต่ทางเจ้าที่ตำรวจโมร็อกโกเนี่ยก็ปล่อยตัวเข้าไปเนื่องจากไม่สามารถระบุตัวตนเขาได้และไม่ทราบว่าเขาเนี่ยถูกจับในสหราชอาณาจักรนะครับมันไม่มีหมายจับออกมาในตอนนั้นนะครับ
อืม
นายอันเซียงเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในโมร็อกโกนี่ครับต่ออีกสิบสี่เดือนก็คือปีกับอีกสองเดือนครับ และในช่วงกลางปีสองพันสิบสองครับทางเจ้าที่ตำรวจของนอร์ทแฮมป์ตันเชียร์ครับก็ได้เหมือนกับข้อมูลมาว่าน่าจะมีนายอันเซียงเนี่ยอยู่ในประเทศโมร็อกโกครับพวกเขาก็มีการประกาศจับ มีการส่งรูปถ่ายของนายอันเซียงเนี่ยตีพิมพ์ไปในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นครับแล้วคนงานก่อสร้างเนี่ยก็จำตัวของนายอันเซียงได้ซึ่งคนงานก่อสร้างเนี่ยก็ไปเจอนายอันเซียงครับอยู่ในแฟลตที่สร้างไม่เสร็จ โดยเขาก็นอนนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ปรุงอาหารอยู่ที่เตาแก๊สขนาดเล็ก อย่างที่ผมเล่าไปในตอนแรกครับแล้วสุดท้ายเขาก็ถูกจับกุมในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีสองพันสิบสองครับแต่มันยังไม่มีการยืนยันนะว่ามันตรงกับที่ทางเจ้าที่ของนอร์ทแฮมป์ตันเชียร์เนี่ยส่งมามันตรงกับประกาศจับหรือเปล่าและหลังจากนั้นครับก็มีการไปตรวจสอบไปยืนยันเนาะก็ปรากฏว่ามันตรงจริงๆก็คือนายอันเซียงดูหรือนายอันเซียงตู้คนนี้แหละครับ จากนั้นครับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ปีสองพันสิบสามครับปีต่อมา นายอันเซียงครับถูกส่งตัวมายังที่สหราชอาณาจักรโดยได้รับการอนุมัติจากกระทรวงยุติธรรมของโมร็อกโกครับและกระทรวงมหาดไทยของประเทศอังกฤษและเขาเนี่ยก็ปรากฏตัวในศาลแขวงนอร์ทแฮมป์ตันครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันสิบสาม วันต่อมาเลยนะครับในตอนแรกครับเขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมครอบครัวติงและถูกควบคุมตัวและถูกนำตัวขึ้นศาลมณฑลนอร์ทแฮมป์ตันในวันถัดมา ที่ศาลในเมืองของนอร์ทแฮมป์ตันครับผู้พิพากษาเนี่ยมีการกล่าวว่าตัวของนายอันเซียงเนี่ยมีการตระหนักมาอย่างดีเลยซึ่งหมายความว่าเขาเนี่ยจะต้องแก่ตัวลง ไม่ก็ตาย หรือไม่ก็ต้องติดคุก ถ้าทำแบบนี้
อืมอืม
สิ่งที่ชัดเจนจากหลักฐานและคำตัดสินคือ คดีเหล่านี้เป็นการฆาตกรรมอย่างเลือดเย็น ซึ่งในความคิดของฉันถือเป็นการไต่ตองล่วงหน้าอยู่แล้ว ซึ่งเหตุการณ์ในวันที่สิบเก้าเมษายนปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยมันคือการสังหารทั้งครอบครัวครับโดยมีเป้าหมายไม่ใช่แค่เจฟคุณพ่อและเฮลินเท่านั้นที่เป็นคุณแม่ ซึ่งเขาเนี่ยร่วมธุรกิจทำสมุนไพรยากันนะแต่ก็ไม่ใช่แค่สองคนนี้ที่เขาต้องการสรรหารอย่างเดียวเขายังสรรหารลูกสาวคนโตและลูกสาวคนเล็กอีกทั้งคู่ด้วยครับซึ่งน่าจะมาจากความแค้นเกี่ยวกับการบาดหมางในเรื่องธุรกิจครับ และนายอันเซียงเนี่ยในวัยห้าสิบสี่ปีครับก็ไม่ได้ปฏิเสธถึงการฆาตกรรมครอบครัวนี้ด้วยนะครับแต่ทีมทนายความของนายอันเซียงครับก็มีการโต้แย้งต่อศาลมีการต่อสู้ในศาลครับบอกว่า ทางเหยื่อกับนายอันเซียงเนี่ยรู้จักกันมากว่าสิบปีเลยและมีการบาดหมางกันมาเกือบสิบปีเลยเกี่ยวกับธุรกิจอันนี้ครับทำให้ตัวนายอันเซียงเนี่ยต้องทุกข์ทรมานจากภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงทำให้การตัดสินใจของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนไป ทนายความครับมีการโต้แย้งบอกว่าเขาควรตัดสินว่ามีความผิดแต่ไม่ใช่ในการฆาตกรรมโดยเจตนาครับ แต่เป็นข้อหาฆาตกรรมโดยไม่เจตนา โดยให้เหตุผลว่าเขาเนี่ยสูญเสียการควบคุมครับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แต่อัยการครับก็ปฏิเสธข้ออ้างนี้ครับโดยระบุว่าแม้ว่าตัวของนายอันเซียงเนี่ยอาจจะมีภาวะซึมเศร้าแต่การฆาตกรรมในครั้งนี้มันเป็นการกระทำอย่างเลือดเย็น และมันเป็นการแก้แค้น คณะลูกขุนครับใช้เวลากว่าสามชั่วโมงกว่าๆและตัดสินว่านายอันเซียงครับมีความผิดในฐานฆาตกรรมโดยเจตนาสี่กระทงครับและเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยเขาจะถูกจำคุกอย่างต่ำสี่สิบปีถึงจะได้รับการทัณฑ์บนเนาะ ซึ่งนายอันเซียงตอนนี้ก็อายุประมาณห้าสิบสี่ปีแล้วถ้าเกิดเขาได้รับการพิจารณาทัณฑ์บนอีกทีหนึ่งก็คือประมาณเก้าสิบสี่ปีเขาคงจะชรามากๆแล้วและผู้พิพากษาครับกล่าวภายหลังคำตัดสินว่า
อืม
เขาครับให้ความเห็นใจต่อสมาชิกของครอบครัวเฮเลนติงมากๆเพราะว่าครอบครัวของเฮเลนครับที่เป็นคุณแม่เนี่ยเดินทางมาจากประเทศจีนเพื่อมาที่นอร์ทแฮมป์ตันมาร่วมการพิจารณาคดีครั้งนี้ด้วย
อืม
เขาเนี่ยสังเกตเห็นว่าพวกคุณประพฤติตนอย่างมีศักดิ์ศรีตลอดการพิจารณาคดีในครั้งนี้ ซึ่งคงเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับพวกคุณอย่างแท้จริง และพวกเราคนอื่นๆไม่สามารถเข้าใจได้ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรที่ช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยจากการสูญเสียของน้องสาวลูกสาวและครอบครัวของคุณได้ ฉันหวังเพียงว่าอย่างน้อยการที่ชายผู้รับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของพวกเขาได้รับการนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายจะทำให้พวกคุณคลายความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้ได้ลงบ้าง
ครับ
และตัวของพ่อเฮเลนครับนั่งอยู่ด้านหลังห้องพิจารณาคดีในทุกวันในระหว่างการพิจารณาคดีครับโดยรับฟังการพิจารณาคดีผ่านล่าม เขากล่าวว่าลูกสาวของเขาครับเป็นแม่ที่ดีภรรยาที่ดีสอนลูกสาวทั้งสองคนได้ดีมาก
อืม
และเมื่อเขาถูกถามว่าจะพูดอะไรกับชายผู้สังหารครอบครัวทั้งสี่คนนี้ไหม เขาก็กล่าวมาว่าฉันจะถามนายอันเซียงว่าทำไมคุณทำแบบนี้ คุณโหดร้ายขนาดนี้ได้อย่างไร จากนั้นครับอัยการสูงสุดของมิดแลนด์ตะวันออกกล่าวว่านี่เป็นเหตุอาชญากรรมที่โหดร้ายและน่าตกใจครับ นายอันเซียงเนี่ยเดินทางไปที่บ้านของครอบครัวติงพร้อมมีดและสังหารคนทั้งครอบครัวในบ้านของพวกเขาเองหลักฐานมันชัดเจนว่านี่คือการแก้แค้นที่วางแผนล่วงหน้าและดูก็รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ครอบครัวติงเป็นคนที่ซื่อสัตย์ขยันทำงานและเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน
อืม
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่พวกเขาต้องจบชีวิตลงเช่นนี้ เราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและเพื่อนๆของพวกเขาด้วย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากความแค้นเกิดขึ้นจากความบาดหมางจากด้านธุรกิจเนาะแต่มันก็เกิดเหตุบานปลายครับถึงขนาดเป็นการฆาตกรรมยกครัวครอบครัวติงครับ
อืม
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมันก็มีประมาณนี้ครับ
ก็ไม่รู้นะว่า
อืม
ในข้อบาดหมางในทางธุรกิจเนี่ยมันมันมันเป็นในในเรื่องแนวไหนนะครับนั่นแหละครับมันก็อาจจะมีทางออกเนาะสำหรับเรื่องข้อพิพาทเนี่ยอย่างเช่นการฟ้องร้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่มันอาจจะจบลงได้ดีกว่าเนี้ย ซึ่งถ้ามามองอีกทางหนึ่งเนี่ยการแก้ปัญหาในเรื่องข้อพิพาททางธุรกิจเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันร้ายแรงขนาดไหนหรือว่ามันไม่มีทางออกขนาดนั้นเลยอะแต่ถ้าเกิดมันมีการฟ้องร้องหรือมีการพูดคุยกันเนี่ยมันอาจจะจัดการปัญหาเหล่านี้ลงได้อะ
อืม
ที่ไม่ใช่ ต้องนำเอาความโกรธนะความโทสะเนี่ยมาระบายในเรื่องแบบนี้นะครับ สำหรับเรื่องนี้มันก็ให้ข้อคิดนะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการแก้แค้นมันก็คือการใช้ความรุนแรงนั่นแหละและความรุนแรงมันก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลยอ่ะ
ใช่ ครับ
ไม่เคยส่งผลดีกับใครเลยก็ตามครับไม่ว่าจะกับตัวเราเองหรือคนอื่น นะครับ
อืม
เออหลังจากที่ฟังเรื่องราวของอาถรรพ์มาครับตัวของคนร้ายครับเขาแบบวางแผนมาอย่างแบบ ตั้งใจเลยที่จะมา จัดการบางสิ่งเนาะที่เขาแบบวางไว้อะในการทำร้ายใคร
อืม
อืม
สักคนหนึ่งอะซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยครับที่ตัวเขาเนี่ยครับจะได้รับโทษแบบนี้ นะครับแน่นอนครับว่าอย่างที่ซีนว่าไปเมื่อกี้ครับก็คือ เราก็ไม่รู้นะว่าบทบาททางธุรกิจของทั้งสองครอบครัวเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับ เขาลงเอยมาแบบไหนอะ ทุกอย่างมันอาจจะจัดการได้ด้วยการเจรจาครับให้ปัญหามันเบาบางลงมันอ่อนข้อลงอะเนาะเพื่อให้ผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามนะครับมันลงตัวมากกว่านี้
ใช่
ซึ่งประเด็นหลักในเรื่องราวนี้ครับถ้าเกิดเราเอามามองให้มันใกล้ตัวมากขึ้น บางปัญหาหรือข้อโต้แย้งบางอย่างครับที่แต่ละท่านเจอหรือแต่ละคนเจอเนี่ยบางทีมันจะคลี่คลายให้เบาลงอ่ะ อืมด้วยการพูดคุยกันเท่านั้นแหละครับ
อืม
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 ครับ
ถ้าเกิดมันไม่โอเคเนาะอาถรรพ์ซีนทุกคนครับ ก็ต้องแยกย้ายกันไป มันไม่ควรที่จะมี บทสรุปของการที่แบบมีใครต้องเสียชีวิตไปแบบเนี้ย
ซึ่งต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับผมผมไม่รู้ว่า
อืม
ในการในบทบาทของอย่างที่ธันวาบอกแล้วซินบอกเนาะบทบาททางธุรกิจมันเป็นยังไงแต่มันมีการฟ้องร้องไปแล้วนะ
อืม
และมีการแพ้คดีไปแล้วก็คือนายอันเซียงแพ้คดีไป
อืม
แต่พอนายอันเซียงแพ้คดีก็ต้องมีการจ่ายค่าเสียหายอะไรต่างๆแหละตรงนี้มันอาจจะทำให้เขาเกิดอาการซึมเศร้าหรืออะไร
อืม
แล้วก็มีการระเบิดอารมณ์ออกมา
อืม
เพราะว่ามันมีการต่อสู้คดีกว่าสิบปีที่เขาบอกกันไป
ครับ
ที่เขาบอกตามข้อมูลนะมีการต่อสู้กันมาสิบปีแต่ก็
อืม
อืม
สุดท้ายมันเป็นการจบลงที่นายอันเซียงแพ้คดี แต่ตรงนี้ครับเขาก็เลือกที่จะไปทำร้ายครอบครัวนี้จากความแค้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้
อืม
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขยังไงเนาะเพราะผมไม่ใช่นักธุรกิจด้วยแต่ บทสรุปและผลลัพธ์ตรงเนี้ย มันไม่ใช่วิธีการแก้ไขที่มันถูกต้องอยู่แล้ว มันไม่ใช่การที่ไปปลิดชีพคนอื่นไปปลิดชีวิตคนอื่นแล้ว
ครับ
ค่าเสียหายอะไรมันจะจบลง เขาก็ได้รับผลกรรมจากการไปอยู่ใน เรือนจำต่ออีก แล้วทางครอบครัวติงก็เสียชีวิตทั้งครอบครัวเลยครับ
ครับ
มีแต่การสูญเสียหมดเลย
ครับ
ครอบครัวเขาก็ต้องสูญเสียคนที่เป็นเสาหลัก
ใช่
อืม
อืม
ภรรยาเขาก็ต้องอยู่ อาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายนั้นต่อหรือเปล่า ให้กับทางครอบครัวติงที่ยังอยู่อีก
อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
เออ มันมีแต่การสูญเสียหมดเลยครับ มันเป็นผลกระทบจากความแค้น
ใช่ครับ
ที่มันจบลงจากการกระทำของคนคนหนึ่ง
อืม
ที่สังหารคนทั้งครอบครัว และการสูญเสียมันไปถึงคนอื่นอีกหลายคนเลยครับ นำเรื่องราวนี้มาก็อยากจะให้มาเป็นวิทยาทานและอุทาหรณ์เนอะ ถึงการจัดการด้วยกัน จัดการความคิดจัดการอะไรแล้วกันครับ เราอาจจะต้องถ้าเกิดพูดใกล้ๆนะผมก็บอกไม่ได้ว่าทุกคนจะ มีความเครียดประมาณไหนอะไรยังไงเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถจัดการความเครียดจัดการอะไรของตัวเอง สามารถคุยกับตัวเองก่อนก่อนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันน่าจะมีการฉุกคิดหรืออะไรก่อนที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือถ้าใครรับไม่ไหวหรือคนรอบตัวเนี่ยรู้สึกว่าเขามีปัญหาในเรื่องราวของการจัดการความเครียดจัดการอะไรต่างๆเนาะก็ไปปรึกษาแพทย์ได้นะครับ สามารถไปปรึกษาจากประกันสังคมก็ได้นะ สามารถปรึกษาแพทย์ตามโรงพยาบาลเอกชนหรือตามโรงพยาบาลต่างๆ ที่เขามีแผนกจิตเวชนะครับ สามารถไปปรึกษาตรงนั้นได้นะครับ ซึ่งผมต้องพูดตรงๆว่าผมก็ไปปรึกษาแพทย์มาเหมือนกัน ผมก็ต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยจัดการผมด้วย
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดของเคสคดีนี้ก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ